อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า ชิชอบอาบน้ำ ฮะอาชิชอบอาบน้ำอาชิชอบอาบน้ำแม่พาชิไปอาบน้ำแม่พาชิไปอาบน้ำเออนะ อาบน้ำกันดีกว่า อาบน้ำกันดีกว่าใครอยากดูชิอาบน้ำคะ ใครอยากดูชิอาบน้ำคะ แม่พาชิไปอาบน้ำนะคะ อาบแล้วสวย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  อาบแล้วสวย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  ฮะ เอาไม่อยากสวยเหรอคะ ไม่อยากสวยเหรอคะ เอา อาบแล้วอาบแล้วสวยชิไม่อยากมีผัวเหรอคะ เอาแค่อาบน้ำเองค่ะลูก แค่อาบน้ำเอง เอาทำไมอะลูก ชิไม่ชอบอาบน้ำเหรอคะ ทำไมอะอาบแล้วสวยนะลูก ผู้บ่าวจะได้หอมไงคะ นะลูกเนาะ เอาชี้ ฮะแป๊บเดียวแม่อาบให้แป๊บเดียวนะลูกนะคนเก่งของแม่ ฮะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ทำไมอะลูก อาบแป๊บเดียวก็เสร็จ เนาะ
สวัสดีครับพี่